ว่าถ้าเรายืมเบี้ยสมมติว่าเรายืมเบี้ยผีเบี้ยน้องของเราเนี่ยบอก มีนักวิชาการเขาฟัตวาว่าเมื่อถึงเวลาคืนนั้นให้คืนเบี้ยที่ยืมมาเลยเอาเบี้ยอื่นไม่ได้ฮาราม คือยืมมาได้คืนในนั้น
ครับ
ถึงก็ว่าทั้งว่าอีคืน ให้เปลี่ยนเป็นว่าเอาเบี้ยก่อนอย่ายืม
อืม
เข้าใจไหมเหมือนว่ายืมของแต่ว่าเสียหายนั้นยืมไม่ได้
อืม ครับ
แต่ว่าแกจ่ายเป็นเงิน มายืมเบี้ยพี่เลี้ยงน้องพอได้คืนเนี่ยต้องคืนเบี้ยที่เรายืมมันเลยเบี้ยอื่นเอาเบี้ยอื่นมาคืนนี่ไม่ได้ฮาราม ถึงให้เปลี่ยนคำพูดว่าเอาเบี้ยก่อน นะถึงเราเชียงที่ว่ายืมคำพูดนี้ผิดหมาย
อืม
บอกอธิบายครับผม
กันฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะคือต่างซ่องฟ้ายนี่เนี่ยผมคาเจปามาก็พี่น้องตรงนี้บางใจ
ครับ
อาระวังบท ว่าด้วยเรื่องบุรหูตังก็เรียกติดเดเป็นนี่
ติดดี ครับผม
นะกับบทปิญญัมปิญญัมมันยืม
ยืม
เนี่ย ลักษณะเช่นนี้พี่น้องเข้าใจทุกนั่นแหละบางใจ
ครับ
สิ่งที่สามารถจะยืมได้ถูกต้องตามหลักการศาสนานี้
จ่าย
สิ่งนั้นเมื่อเอาไปแล้วต้องไม่ฮีลังเอง
ไม่ต้องทีหลังไม่ให้
ในเธอเอายืมฉันยืมชาบูที่พาไปถึงทู่ของเพื่อนเฮียนนี่
ลดไปแล้ว
ลดไปแล้วอันนี้ยืมไม่ซ้อ
ครับ ยืมไม่ซอครับ
อันนี้ยืมยาสระผมที่แชมพูดูด
ไปแล้วครึ่งขวด
ปั๊บกึ่งขวด
ไม่ซอ
นี่ไม่ซ้อถือว่าฮาราม
ครับ
ถูกต้องที่พี่น้องเข้าใจ
น่าจ่าย
นะแต่ที่ใช้ ในเรื่องเบี้ยเนี่ย นะก็คือเหมือนที่พี่น้องว่านั่นแหละเอาก่อนที่ อะไรแบบนี้เนาะก็คือเป็นหนี้กัน
ครับ เป็นนี่นะ
แต่ถ้าว่าลักษณะต่างซ่องฝ่ายเนี่ย เข้าใจว่า นายยืมเบี้ยก่อนก็คือเป็นดีเนี่ย
เป็นนี่
นะนี่ก็ถือว่า เมื่อทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจตรงกันว่าคือเป็นกัน เป็นดีกัน
เป็นนี่กันนะ
นี่ก็ถือว่า ก็ไม่ถือ
ก็ไม่ปือ
นะเข้าในหุกกลมของเรื่องเป็นหนี้สิน
เป็นบรรลุตั้งนะเป็นนี่จริง
ใช่ใช่แต่ทางที่ดีเนี่ยเหมือนที่เป็นน้องเสนอนั่นแหละว่าถ้าเล้งให้มันถูกตรงเนี่ย
เปลี่ยนทรัพย์เนี่ย
ใช่
มันก็ช่วยวะ
มันก็ช่วยว่าพี่น้องนะมันก็ปลอดภัยว่าจากการขี้ลับ
กับ มัน แต่ตั้งใจก็ว่ายืมพิษไม้กะมันเข้าใจนังโกแล้วแต่ต้องไฟ
ใช่ใช่
ก็ไม่ปือ
ใช่
แต่
เพราะเจตนารมณ์ของเขาเนี่ยก็คือเป็นดี
เป็นเด
นะ
ใช่
แต่ภาษาว่าบ้านเรานั้น
บ้านเราจ่าย
ถึงเพราะนั้นถ้าทำตรงนี้ให้มันกระจ่างเนี่ย
ช่วย
มันก็สวยงามมากพี่น้องเพื่อเป็นบรรทัดฐานในกับคนรุ่นต่อไปว่า
ใช่
เบี้ยมันจะก็ยืมที่แล้วนะถ้ายืมไปรอยนี้มากก็ไปรอยนี้ต้องส่งคืน เนาะ นะก็ใช่ว่า อาจารย์เอาโกนเป็นดีโกนสักปันสักเบื้อนเขาว่าไป
แค่หวานไป
นี่ก็สวยงาม
ใช่ครับ
ก็ถูกต้องแล้วนะพี่น้องเข้าใจมากไปนะ
ใช่การทำดีแล้วครับเป็นไปยองทับมากับถูกต้องเข้าใจเลยแล้วแต่ว่าเผื่อความพยายามแกคงใจว่าคำที่จ่ายพิษไม้ก็มัน
มันก็ไม่ถูก
ไม่ถูก
นะมันก็ไม่ถูก
ใช่ ได้โอเคนะครับก